สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ อันยองครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะเข้าสู่ช่อง Recap นางงาม ที่ไม่สนรีสนแทใดๆบนโลกใบนี้คุณผู้ชมและนี่คือช่อง Hug Gus นะนี่คือช่อง Hug Gus คุณผู้ชมวันนี้เราจะพาทุกคนมายนโฉม Miss Universe คนล่าสุดกันนะฮะ Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด กับการกลับไปเยือนเม็กซิโกครั้งแรกกลับไปเยือนบ้านเกิดครั้งแรกหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe แล้วนะครับมาดูลุคต่างๆของเธอกันนะเพราะต้องบอกว่าตอนนี้คือนางก็แบบออกงานถี่มากที่เม็กซิโกคุณผู้ชมนะฮะต้องบอกว่าตอนที่ได้รับตำแหน่งนะฮะแล้วก็อยู่ที่อเมริกาเนี่ยออกงานก็ไม่ได้บ่อยมากนะฮะก็ออกงานแค่ช่วงช่วงแรกๆเนาะออกสื่อหลังจากนั้นก็คือนอนกลีบอยู่คอนโดคุณผู้ชมนะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็คือกลับเม็กซิโกไปแล้วต้องบอกว่า ปังปุริเยมากนะฮะปังปุริเยในส่วนของคนมาต้อนรับได้นะฮะลุคต่างๆคือแบบประโคมสุดนะฮะวันนี้จะพามายนโฉมลุคของนางกันว่าสมกับตำแหน่ง Miss Universe คนล่าสุดหรือเปล่านะฮะสมไม่สมไม่รู้แหละแต่ว่าวันที่ตัดสินเนี่ย ก็ไม่สมสักเท่าไหร่นะคุณผู้ชมอันนี้ก็พูดตรงๆนะฮะหลายคนมองว่าเอ๊ะเนี่ยการที่จะเป็น Miss Universe เนี่ยวันวันได้รับตำแหน่ง Miss Universe วันตัดสินเนี่ยอาจจะไม่ต้องสวยมากก็ได้มั้งนะฮะค่อยมาดูหลังได้รับตำแหน่งนะฮะว่าออร่ามันจะเพิ่มมากขึ้นขนาดไหนนะฮะหรือว่าค่อยมาดูหลังอำลาตำแหน่งหรือเปล่าว่าเอ๊ะ มันจะสมมงไหมออร่ามันจะเพิ่มขึ้นไหมอะไรเงี้ย เอาจริงๆป่ะคนมันจะสมมงอ่ะมันก็ต้องสมมงตั้งแต่วันตัดสินแล้วนะฮะไม่ต้องมาสะกดจิตว่าเอ๊ะหลังได้รับมงเนี่ยผ่านไป สองสาม เดือนค่อยสมมงค่อยออร่ามาอะไรเงี้ยไม่ต้องนะฮะคนมันจะสมมง ต้องสมมงตั้งแต่วันตัดสินถูกต้องไหมครับถูกต้องไหมนะฮะใดๆนอกเหนือไปกว่านั้นก็คือจะบอกว่าตอนนี้คือนางเป็น Miss Universe คนแรกมั้งของการเปิดมิติใหม่เนี่ยกับการที่ดำรงตำแหน่งไปด้วยนะฮะแล้วคือเปิดตัว ผัว นะฮะเออไม่ใช่ผัวสิขอโทษนะสามีเออต้องบอกว่าว่าที่สามีของเธอในอนาคตนะก็คือมีการแบบว่าเปิดเผยอย่างแบบ ไม่มีการปิดมิดปิดบังอะไรทั้งสิ้นนะฮะเออถ้าเป็น Miss Universe คนก่อนๆอะไรเงี้ยโอเคมีแฟนก็ไม่ได้เปิดเผยขนาดนี้นะฮะแต่ว่าป้าเมษาเนี่ยแอนเดรียเนี่ยเปิดเผยเลยจะว่าคนนี้แหละแฟนฉันคนนี้แหละว่าที่สามีฉันอะไรเงี้ยวันนี้พามาดูหน้า สามีของเธอกันนะฮะใครเข้ามาแล้วควรกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคุณผู้ชมมาคุณผู้ชมก่อนที่จะไปถึงแอนเดรียนะฮะขอนอกเรื่องมาที่เจ้าภาพของ Miss Universe สักนิดหนึ่งนะครับ หลังจากที่ทุกคนได้ข่าวกันมาเนาะว่า Miss Universe สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่จะจัดปลายปีนี้อาจจะจัดขึ้นที่คอสตาริกานะครับคอสตาริกาแล้วก็แน่นอนว่าก็มีข่าวมาจริงๆจ้ะว่า Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบ เนี่ยจะจัดในเดือนธันวาคม ซึ่งอาจจะจัดชนกับป้าจูเลยเนี่ยเพราะป้าจูก็จัดเดือนธันวาคมเหมือนกัน เป็นงานช้างชนช้าง ก็ไฟกันมาเลย ก็ตบกันเลยสิคะ ก็ฟาดกันมาเลยสิอะไรเงี้ยนะ ซึ่งเดี๋ยวได้ก็บอกว่าสถานที่ที่แอบเมาส์มานะที่แอบมีแหล่งข่าวมานะฮะก็เป็นเหมือนแบบ outdoor อ่ะคุณผู้ชม เหมือนเป็นที่จัดเวทีคอนเสิร์ตแบบ outdoor อ่ะ แล้วข้างบนก็เป็นแค่แบบกันสาดบังอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูคุณผู้ชม ซึ่งเอาจริงๆไหม <laughs> ถ้าจัด outdoor จริงๆ มันจะทำให้เราชวนนึกถึง Miss Eco นะฮะ Miss Eco ที่จัดที่ผ่านมาเนี่ย นะกลัวลมพัดชุดนางงาม กลัวลมพัดผมนางงามกระเจิง กลัวลมพัดผมมาบังหน้านางงามอะไรเงี้ย เออ ถ้าจัด outdoor นะฮะ แต่ก็ไม่รู้ว่าข่าวนี้จะจริงหรือเปล่า แต่ถ้าจริงก็ จัด indoor ดีกว่าไหม มันสามารถที่จะ control หลายอย่างได้นะฮะ ที่แน่ๆเรื่องของลมนะฮะ ไม่เป็นอุปสรรคในการประกวดแน่นอนนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยก็ไม่แน่เหมือนกันนะฮะ อาจจะจัด outdoor เหมือนที่ข่าวเขาเมาส์มาจริงๆ เพราะว่า Miss Universe มันก็ไม่ได้มีตัวเลือกอะไรมากมายสำหรับการที่จะหาสปอนเซอร์ได้ง่ายๆถูกต้องไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอล่าหาอะไรได้ ก็เอาแม่นะ <laughs> รอดูนะฮะ แต่ที่แน่ๆ อาจจะช้างชนช้าง Miss Universe ชนกับ Miss World ในเดือนธันวาคมเนี่ย รอดูกันนะฮะ ว่าจะเป็นคอสตาริกาจริงๆ หรือไม่นะครับ อ่ะ พามาดูแอนเดียกันนะฮะ แอนเดียกลับไปเม็กซิโกคุณผู้ชมนะฮะ ครั้งแรกหลังจากที่ได้รับตำแหน่ง Miss Universe นะ จะบอกว่า ลุคต่างๆก็คือ ดูสวยนะฮะ ดูสวย อาจจะมีความเป็นเมียงๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ถือว่าดูดีนะฮะ เราพาไปดูลุคแรกของเธอกันนะฮะ ลุคเดรสสีขาวลุคนี้คุณผู้ชม นะ ปากแดงได้ๆนะครับ ก็เป็นชุดแบบว่าสไตล์คุณนายอะสไตล์แบบว่าคุณนายผู้ว่าอะไรอย่างเงี้ย อาจจะมีความดูเมียงนิดนึงอะไรอย่างงี้คุณผู้ชมเอาจริงๆไหมแอนเดียนางเป็นคนที่ เขาเรียกได้ว่าถ้านางผอมอะ ผอมลงกว่านี้จะดูสวย เราชอบนางตอนที่ไปประกวด Miss World เรามองว่าลุคนั้นนะคือสวยคือใช่ดูแพงนะฮะ แต่พอมา ตอนประกวด Miss Universe เนี่ยอาจจะดูบวมไปนิดหนึ่งคุณผู้ชม อืม ดูจากวัน final อะ ใส่ชุดว่ายน้ำใส่ชุดราตรีอะดูบวมนะฮะ มาจนถึงตอนนี้ก็ยังดูบวมนิดหนึ่งนะครับ ตอนที่ประกวด Miss World อะนางดูผอมกว่านี้นะฮะ อ่ะลุคนี้นะครับ เห็นไหมกี่คะแนนดีนะ ดอกกุหลาบนะ ปากแดงกระเป๋าแดงมาหมดนะ ไม่แดงก็คือไม่ใส่นะจ๊ะแอนเดีย นะ อีกลุคหนึ่งคุณผู้ชม ลุคนี้ก็คือ เป็นลุคออกงานนะครับเออลุคออกสื่อนะ ใส่มงกุฎนะฮะมาหวาดต้องบอกว่าก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะที่เราเห็นนางงามมีผมใส่มงมาหวาดนะฮะเอาจริงๆมันก็ดูสวยไปอีกแบบนึงนะหลังจากที่เห็นตุ่นสีใส่แบบคนเดียวปีที่แล้วอะไรเงี้ย เออมันก็มงมาหวาดดูไปดูมาก็ก็ดูสวยนะนะฮะพออยู่กับนางงามที่แบบมีผมอะไรเงี้ยนะอันนี้ก็พูดตรงๆนะฮะอย่าว่าเราบูลลี่อะไรอย่างนี้นะ นะ อีกลุคหนึ่ง ลุคนี้จะบอกว่าเป็นลุคที่ อ่าเป็นงานเลี้ยงต้อนรับนะฮะแล้วก็ถือได้ว่าเป็นการมอบมงให้กับ Miss Universe Mexico คนใหม่นะครับเดี๋ยวพาดูหน้า Miss Universe Mexico คนใหม่ก่อน จะบอกว่าลุคเนี่ยส่งมาไม่ซ้ำกับแอนเดรียเลยคุณผู้ชมนะลุคดูหวานแบบหวานโคตรโคตรจนนึกว่า ควรจะส่งไป Miss World ไหมนะฮะหน้าแบบนี้นะฮะเนาะ เออมันดูขาวเนาะหน้าดูหวานอะไรเงี้ยชวนให้นึกถึง Miss Universe Mexico สองพันสิบแปด ที่ตุบรอบแรกอะอารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชม นะฮะคล้ายๆกัน อืม คิดว่าจะไปถึงรอบไหนคิดว่าจะ back to back ได้หรือเปล่า Miss Universe Mexico คนใหม่นะฮะ อืม แต่ทีนี้นั้นเนี่ยปิดประตูตกรอบแน่นอนแหละด้วยความที่ว่าอะไรเทเลมันโดก็ยังอยู่เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเม็กซิโกคนนี้ก็คือนอนรอเลยจ้ะนะฮะจะส่งขี้หมูขี้หมาไป โอ้ยยังไงก็นอนรอจากเม็กซิโกนะฮะเทเลมันโดสักอย่างเนาะอ่ะดูลุคเต็มๆนะฮะชุดนี้ของนางชุดสีชมพูคุณผู้ชม เป็นการแบบ เขาเรียกได้ว่าเขาเรียกเขาเรียกว่าชุดอะไรนะชุดยกล้อเออชุดยกล้อนะฮะชุดยกล้อแล้วด้านล่างก็แบบว่ายาวๆอะไรเงี้ยถุงมือมีความคลาสสิกนิดๆนะ อืม ชุดดูแบบบานเย็นดีเนาะ สีดูแบบเจ็บจี๊ดเจ็บใจมากเอาล่ะเธอคือเจ้าของงานเธอดูเด่นนะสมกับตำแหน่ง Miss Universe อ่ะก็ต้องให้ก็ต้องให้ลุคนี้นะฮะ เออ ก็ได้อยู่นะคุณผู้ชม นะ อ่ะ ใดๆก็จะบอกว่า <laughs> ช่างแต่งหน้าแอบมีความแกงนางนิดนึงนะคุณผู้ชมถ้าซูมดูเข้าไปนะฮะจะเห็นว่า ขนตาหลุดหนึ่ง ขนตาหลุดหนึ่งไม่รู้ว่าใช้ กาวกุติขนตายี่ห้ออะไรนะฮะแอนเดียขนตาหลุดว่ะ เออเอาสิ แอบแกงนะ เออนี่ระดับ Miss Universe นะจ๊ะขนตาจะมาโป๊แบบนี้ไม่ได้นะ อ่ะดูสิ เออ แต่นี่สังเกตนะหลายรูปที่นางถ่ายเองอะหรือว่ารูปที่นางลง ไอ จี อะจะสวยแต่พอเป็นรูปแบบ คนอื่นถ่ายอะไรเงี้ยความสวยของนางจะลดลงอีกแบบ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยลองมาสังเกตดูนะฮะ แต่ก็แล้วแหละนะรูปลง ไอ จี รูปลงเฟซใครๆก็ต้องสวยปะถูกต้องไหมก็เหมือนเรา เพื่อนเราแท็กรูปมาอะไรเงี้ย อืมเราก็ยังแบบ ไม่อยากให้เขาแท็กมาเลยอะเพราะว่าอะไรกล้องเพื่อนกับกล้องเราอะไรเงี้ยมันคนละอย่างกันความมั่นใจมันคนละอย่างกันนะฮะ ก็ไม่แปลกใจทำไมใน ไอ จี ของนางจะมีแต่รูปสวยๆนะครับ <laughs> เออนะ เนี่ยแกงมากขนตาหลุดหนึ่งนะแม่นะเออ ใดๆนอกเหนือไปกว่านั้นคือ ลุคนี้คุณผู้ชม ลุคตั้งหม้อจ้ะลุคตั้งหม้อขึ้นรถแห่รอบเมืองชิวาวา คุณผู้ชมแล้วคือตั้งหม้อใส่มงมาวาดโอ้แม่เจ้านึกถึงนางสาวไทยเลยทีเดียวนะ ได้ได้นะหม้อใหญ่มากแม่นะหม้อที่ตั้งมาคือใหญ่สุดอะไรสุดเออมันดูแบบนึกถึงนางสาวไทยจริงๆเนาะการตั้งแบบว่า หม้อใหญ่ๆอะไรเงี้ยแล้วคือมงกุฎมันมีความเป็นไทยมันมีความแบบเป็นลายแบบกระหนกอะไรเงี้ยเออนึกถึงแบบนางสาวไทยจริงๆนะนะดูแปลกตาดีเนาะไม่เคยเห็นมาหวาดกับการตั้งหม้ออะไรแบบอะไรแบบนี้นะครับก็ถือว่าเออดูแปลกตาดูสวยดีนะครับอีกลุคนึงของนางนะครับเป็นลุคชุดราตรีลุยว่ะเป็นลุยเป็นลุคชุดราตรีสีแดง นะครับอืมเอาจริงๆคือเห็นชุดนี้แล้วก็แอบเสียดายว่า ถ้าวัน final ได้ชุดนี้นะ จะสวยกว่า ชุดนั้นเออถ้าได้ชุดนี้จะสวยกว่าชุดนั้นนะครับ นะ ดูดีอ่ะ นะฮะ การเคลื่อนไหวได้ได้ มีความเป็นขนนกด้านล่างอะไรเงี้ยแล้วคือความเซ็กซี่ความแหวกนมแหวกนมแหวกล่องอะไรเงี้ยเออก็แหวกเอาสิจ๊ะ จริตก็คือได้อยู่ นะ เออ อ่ะ เห็นไหม ความแบบว่ากล้องคนอื่นอะไรอย่างงี้ก็จะแบบว่า ข้างๆก็ดูบวมๆนิดนึง นะสำหรับแอนเดรีย พามาดูรูปนี้คุณผู้ชมสวีทกันสุด นะแอนเดรียกับแฟนหนุ่มของเธอนะฮะว่าที่สามี นะก็คือแบบเปิดตัวฉันไม่แคร์จ้ะ นะฉันเป็น Miss Universe ฉันได้มง สามีฉันก็ต้องได้นะฮะจะบอกว่าได้ crown แล้วก็ได้มันก็อะไรอยู่เนาะ ได้เออได้ในตำแหน่ง Miss Universe แล้วก็ได้แฟนในขณะเดียวกันอะไรอย่างนี้ก็เปิดเผยไปเลยจ้ะไม่มีการปิดบังอะไรทั้งสิ้น แล้วก็ดูเหมือนว่าแฟนของเธอจะภูมิใจกับตัวเธอมากที่เธอในตำแหน่ง Miss Universe ผู้ชายก็ก็จะรู้สึกว่าฉันมีเมียฉันมีเมียในในระดับตำแหน่งที่เป็น Miss Universe เลยนะฉันรู้สึกภูมิใจมากฉันรู้สึก proud มากอะไรเงี้ยผู้ชายอารมณ์ประมาณนั้นเลยคุณผู้ชมเพราะผู้ชายต้องบอกว่าก็ลงรูปแบบลงรูปนางในใน ไอ จี เหมือนกันนะซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็น Miss Universe คนก่อนๆอะไรเงี้ยมันจะไม่มีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นนะนะฮะแต่กับ Miss Universe ปีนี้คือแฟนหนุ่มคือลงใน ไอ จี เลยจะว่าเธอคือแฟนของฉันอะไรเงี้ย นะครับ ยังไงจ๊ะแม่ ปังปุริเย นะเออ อ่ะออกงานวันนี้นะครับ กับแฟนหนุ่มของเธอ นะฮะไปไหนก็ไปด้วยกันตัวติดกันนะจ๊ะเออเหลือแต่นอนคอนโดที่นิวยอร์กนะหวังว่าจะหวังว่าจะจะไม่ขึ้นคอนโดที่นิวยอร์กนะฮะเออพูดประชดเฉยๆนะ จริงๆแฟนนั้นก็ก็ดูหล่อเนาะ ดูหล่อดีอ่ะ ก็ได้อีก feel หนึ่ง นะฮะได้อีก feel หนึ่งอยู่นะครับ อ่ะรูปนี้เป็นรูปกับ ช่างผมนะฮะ ช่างผมของแอนเดรียตอนที่ออกงาน ในค่ำคืนที่ผ่านมานะคุณผู้ชมนะฮะ เออต้องบอกว่าช่างช่างผมคนนี้ก็คือ เป็นช่าง กับกองประกวด Miss Universe ที่เคยทำงานให้กับชินะฮะเคยทำงานให้กับชินะครับ แต่ว่าปีนี้นะฮะไม่ได้ทำงานให้กับ Miss Universe นะครับแต่เผอิญว่าเขาก็เป็นชาวเม็กซิโกนะครับก็เลยมีโอกาสได้มาทำผมให้กับแอนเดรียนะครับซึ่งก่อนหน้านี้นางก็ทำผมให้กับแอนเดรียมาแล้วก่อนที่จะเป็น Miss Universe อะไรเงี้ยนะฮะก่อนที่จะประกวด Miss Universe นะฮะ แล้วนางทำผมให้กับแอนเดรีย ใช่ไหมคุณผู้ชมแล้วนางก็เหมือนเหมือนอวยอ่ะเหมือนอวยยศอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบว่าพูดไปว่าเนี่ยฉันทำผมให้เธอนะแอนเดรียเหมือนฉันทำผมให้กับ Miss Universe เลยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เดจาวูยังไงล่ะจ้าแม่กลับมาไม่กี่ปีนางก็ได้เป็น Miss Universe จริงๆนะครับ และช่างผมคนนี้ก็จะบอกว่าทำผมให้กับมาริยานะครับเหมือนจะเป็นคนนี้มั้งที่ทำผมให้กับมาริยาด้วยนะฮะ ประมาณนี้นะฮะสำหรับลุคนะฮะการออกงานที่เม็กซิโกนะครับเรียกได้ว่าหลายลุคก็คือสวยสวยเหมือนกันนะครับทีนี้นะฮะเราจะพาไปดูอีกคนหนึ่งที่ โอ้ยจับจับใจตอนนี้ก็ยังรู้สึกว่าเสียดายเสียดายเสียดายมากแม่เสียดายที่สุด นั่นก็คือนาตาชานะนาตาชามิสแอฟริกาที่ตุ๊บแบบงงงนะตุ๊บแบบงงๆเสียดายเพราะว่าอะไรล่าสุดเห็นใน ไอ จี นางเนี่ยลงรูปนะฮะชุดราตรีนะครับที่ไม่ได้ขึ้นในวันที่ไม่ได้เดินในวัน final Miss Universe นะครับ เนี่ยทุกคนดูชุดเต็มๆดู detail เต็มๆของชุดของนาง จะบอกว่าดูดีแล้วคือเห็นที่ไรก็คือเสียดาย เสียดายที่สุด อืม ชุดดำนะฮะ และลูกเล่นของชุดคือ ความเป็นแบบว่าลายพลิ้วโค้งๆมาแบบอย่างเงี้ยนะครับ เออ ซูมดูก็จะเห็น detail ของชุด คืองานละเอียดนะนะฮะไม่ใช่งานแบบขี้หมูขี้หมานะจ๊ะ เออเป็นกำมะหยี่ด้วยแล้วก็คือเป็นเหมือนเลื่อมๆนิดนึงอะไรอย่างนี้สานๆกันนะครับ สวยดีนะนะเสียดายดูกี่รอบก็เสียดายนะฮะอ่ะดูเป็นวิดีโอกันบ้าง อืม ดูดีเลิศยิ่งซูมยิ่งสวย เอาอะไรมาตกรอบก่อนนะดูกี่ทีก็รู้สึกแบบทำไมทำไมเหตุผลอะไรที่นางตกรอบถามหน่อยสายสะพายใช่ไหมหรือว่าเธอขัดใจอะไรพอลล่าหรือว่าเซาท์แอฟริกาไม่เป็นเจ้าภาพให้เธอเธอเลยปัดตุ๊บรอบแรกนะยังงงอยู่เลยนะเสียดายมากจริงๆชุดราตรีคือสวยแล้วลุคคือดูดีนะฮะเออนั่นแหละคุณผู้ชมก็ move on ยังไม่ค่อยได้นะฮะเนาะขนาดไม่ใช่ไทยแลนด์ขนาดขนาดว่าไม่ใช่อแมนด้านะเป็นเซาท์แอฟริกา ก็ยัง move on จากนางไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าความสวยนี่คือไปยืนถึง top ห้าได้แบบไร้ข้อกังขานะแต่ก็ปัดตุ๊บแบบงงๆนะฮะนะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับการอัปเดตนะของเรื่องราวของ Miss Universe คนล่าสุดกันนะครับใครชอบนะฮะกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเอาไว้เจอกันนะในคลิปหน้านะครับวันนี้ไปแล้วเด้อสวัสดีครับ